เทศกาลไหว้พระจันทร์ปีนี้มีชาวจีนจำนวนมากเดินทางท่องเที่ยวในช่วงวันหยุด สาม วัน ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด กันยายน โดย Ctrip ซึ่งเป็นบริษัทด้านการท่องเที่ยวระบุว่า มีการซื้อทัวร์ในช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์มากกว่าช่วงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว โดยจุดหมายปลายทางในประเทศที่เป็นที่นิยมมากที่สุด สิบ อันดับแรก คือเซี่ยงไฮ้ ปักกิ่ง หางโจว เฉิงตู ซูโจว กวางโจว เซินเจิ้น หนานจิง ฉงชิ่ง และชิงเต่า ขณะที่ ไลน์ ดอท คอม เว็บไซต์ด้านการท่องเที่ยวรายงานว่า กลุ่มเมืองที่ชาวจีนนิยมเดินทางไปเป็นจำนวนมาก ได้แก่สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซี สามเหลี่ยมปากแม่น้ำเพิร์ล ภูมิภาคปักกิ่ง เทียนจิน เหอเป่ย และวงกลมเศรษฐกิจเฉิงตู ฉงชิ่ง การสำรวจยังพบว่าการเดินทางโดยรถไฟความเร็วสูงระยะเวลาประมาณ สาม ชั่วโมง เป็นตัวเลือกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด นอกจากนี้คนรุ่นใหม่ยังชอบไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ หอศิลป์ หรือสถานที่ที่เกี่ยวกับแอนิเมชันและเกมมากขึ้น รายงานของแพลตฟอร์มด้านการท่องเที่ยวออนไลน์ระบุด้วยว่า การค้นหาพิพิธภัณฑ์ในช่วงวันหยุดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และการค้นหาหอศิลป์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อน เทศกาลไหว้พระจันทร์ตรงกับวันที่ สิบห้า เดือน แปด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ปีนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กันยายน เป็นโอกาสพิเศษที่ครอบครัวจะได้อยู่ร่วมกันพร้อมหน้า ร่วมชมพระจันทร์ และทานขนมไหว้พระจันทร์ร่วมกัน